สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คือ <coughs> วันนี้ก็มี <coughs> พระสมเด็จบางขุนพรหม กุใหม่ วัดใหม่อมตรส ก็ข้างหลังมีเจดีย์ปั๊ม กราวัดเอาไว้ อันนี้เป็นพระภาคกลาง องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เป็น เป็นบล็อกเป็นบล็อกแม่พิมพ์จากวัดระฆัง มากด เอาเนื้อบางขุนพรหมมากดไอ้แม่พิมพ์ของวัดระฆัง ถึงเป็นแบบนี้ พิมพ์นี้หายากมากที่สุดเลยตั้งแต่ผมเจอมาเนี่ย เจอแค่สององค์แล้วสององค์แล้วสององค์ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน ก็ แขนหักศอกเขาเรียกว่าพิมพ์แขนหักศอกเป็นพิมพ์พิเศษ ก็ดูแล้วก็ สวยงาม เป็นพิมพ์พิเศษสวยตรงนี้ ขากุบางๆ นี่ หน้าท่านก็จะเป็นผลมะตูมยาวนิดๆไม่ไม่ไม่มากเกศจะ ไปทางซ้ายหน่อย ไปไปทางซ้ายขององค์ท่านหน่อย เนี่ยลักษณะของ แม่พิมพ์ของวัดระฆัง เนี่ยจะกลางแขน แต่ข้างนี้จะหักศอกกว่ามากกว่าข้างนี้จะยกสูงกว่า ที่คลาย อกตรงตัด รอยเขา มันตรงๆนะ อกนี่ตรงๆมันนี่คล้ายๆอย่างอู่ทอง คล้ายอย่างพระทั้งอู่ เป็น พิมพ์คล้ายๆอู่ทอง พระบูชาอู่ทอง คล้ายๆเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยตรงนี้ เส้นเส้นอาสนะลองนั่ง อันนี้ก็นั่งสมาธิราบปกติแล้วมีเส้น เส้นใจจีวรออกมา ตรงฐานล่างฐานบน ก็มีความคมชัด อันนี้ฐานข้างนี้จะยกยกหน่อย นี่มันเป็นแม่พิมพ์ของเขา อันนี้ตรงนี้เขาจะเป็นร่อง ฐานชั้นล่างยังงองอขึ้นหน่อย นี่การตัด โอ้ข้าวโป่งข้าวโป่งนี่สวยงามตรงนี้ข้าวปูอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย อยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเขา ขออนุญาตไปข้างหลังหน่อยนะครับ ดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังก็ปั๊มเตาอัดเอาไว้ เนี่ยข้างบนเนี่ย มันมากเนี่ยจะตัดเฉียง ตัดเฉียงลงมาข้างล่างเนี่ย ส่วนมากนะ ข้างดูข้างข้าง ข้างข้างกันเนี่ยเขาไม่เห็นตัดเฉียงลงมาเลยเนี่ยอีกสามด้านเนี่ยไม่เห็นตัดเฉียงลงมาเลย อยู่ที่วิธีการตัดของ ของคนตัดนะนะ โอ้เนี่ยกลุนี่กลุ เนี่ยครับกลุเนี่ยมันเป็นเม็ดเป็นปุ่มเขาปั๊มอะไรไหมเนี่ย งอก ปูนงอกเขามาทับอย่างนั้นน่ะ ที่ปูที่ปูน ที่อะไร งอกเข้ามาทับตราจนมิดไปหมดแล้วนะ นี่งอกออกมาใหม่ๆงอกหกสิบห้าปีงอกมาเนี่ยงอกทับเนี่ย ที่ออกมาจากกุแล้วพอปั๊มตาปีสองพันห้าร้อย เขาก็ ก็มันเริ่มงอกออกมาปิดเนี่ยจนมาถึงปีนี้ ปีหกห้าเนี่ยก็ได้เท่านี้แต่อันนี้เป็นเดิมๆเลยเนี่ย เดิมๆเลยนี่ก็กลุ่มใหม่ สมบัติโต เป็น แม่ เป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆัง กลาเกลือนี่ก็ว่าเป็นสีม่วงนะเป็นพระภาคกลาง แต่พระ ทางเหนือนั่นก็ที่ พระเอกพาดเอาขึ้นมาทางเหนือนั่นก็น่าจะเป็นกาสีน้ำเงินนะมากกว่า ในในในตรงนี้มันกลูนะ ครับกลูนี่ก็ใหญ่เรื่อยๆเลย ในนี้ไม่มาก เนี่ย เนี่ยกลูเนี่ยเป็นมันเป็นมันเนี่ยขึ้นเป็นเม็ด ทู่ๆขึ้นเป็นเม็ดทู่ๆแล้วก็เป็นมันเป็นมัน โอ้โหนี่มีการรอยยุบแตกย่นเนี่ยเยอะแยะไปหมด มันก็นั่นอะไรเป็นธรรมชาติ สร้างสรรค์ รอยยุบกันแยก โอ้ เนี่ยรอยบินรอยล่อยรอยอะไรการเกิดใหม่เกิดเก่า ทับถมกันมา โอ้ นี่นะครับก็เรียกว่าพระกรุ พระกรุนี่ ของของบางขุนพรหมนี่ไม่เหมือนไม่เหมือนกรุที่อื่นๆหรอกนะครับกรุไม่เหมือนกันหรอก นี่นี่ครับกรุเนี่ย สวยงาม เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเลยครับ ข้างๆเนี่ยผมก็จะให้ดูแต่ ดูไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ในข้างๆเนี่ย ดูข้างๆแล้วมันเป็นไง ตาลาย โอ้ ไม่มีความเรียบเลย ก็ผมกระบำขรุขระยุบย่นเหี่ยวเกิดงอกใหม่งอกเก่า เยอะแยะ โอ้โห หงายยาก ข้างๆดูข้างๆหงายยาก เดี๋ยว ดูขอบขอบนะ ข้างข้างหน้าเนี่ยดูขอบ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 ข้างหน้านี่ก่อนแล้วกันนะเนี่ย นี่นี่ก็เป็นกรุนะ เนี่ยพวกนี้กรุนะ นี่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 ก็กรุนี่ก็กรุ เป็นเม็ดเม็ดใสๆขึ้นขึ้นเนี่ยกรุงั้นนะ ถ้ากรุ ถ้ากรุที่มันนานๆขึ้นมานานๆมันก็จะเป็น ออกดำๆหน่อย ถ้าก็ขึ้นมาทับถมอยู่ข้างบนที่มีน้ำมัน ตังอิ้วเข้ามาลอยอยู่ข้างบนเนี่ย ก็ยัง งอกมา ก็งอกมาทีหลัง ถ้างอกเก่าเนี่ยมันจะออกข้างล่างส่วนมากจะข้างล่างข้างล่างต้องเป็นร่องเป็นหลืบเลยนะ แต่สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย ขึ้นมาใหม่แต่ว่าไอ้ใสๆเนี่ยนะทุกองค์นี้ต้องมีนะเนี่ยใสๆพวกนี้ คือเนี่ยแผ่นทรายที่แข็งที่สุดขององค์พระเนี่ย หยิบไม่ได้นะจับไม่ได้นะเป็นมันแผลบ ความแกร่งของท่านนะ เนี่ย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 ขาวๆเอออยู่ข้างบนข้างบนเนี่ยอยู่ตามที่นูนๆเนี่ยที่เป็นสันนูนอย่างกับเช่นว่า ฐาน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้รู้สึกจะเป็นไม่เชิงเขียวนะเนื้อตรงนี้ไม่เชิงเขียวเหมือนกันมะลินะเป็น สีแล้วเป็นเนื้อขาว ขาวขุ่นขาวนวลนวลนะ อันนี้กลุขึ้นที่หน้าเนี่ย อันนี้ไม่อันนี้กลุอันนี้ยังไม่ค่อยจับตัวเท่าไหร่มั้ง แต่อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้องจับตัวเนี่ยกลุเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกลุ เนี่ยกรุ กรุก็จะมีเป็น คล้ายๆมันๆเยิ้มๆคล้ายๆไข่สัตว์นะ พวกน้ำมันไข่เป็นไข่ไข่ ที่ แข็งตัวไข่แข็งแข็งตัวมันแบบนั้น จับแน่นปึ๊กไม่ต้องล้างไม่ต้องขัดไม่มีการออก ถ้าขัดออกมาก็เนื้อผ้าก็ต้องหลุดมาด้วย โอ้โหสวยงามมากเลยองค์นี้องค์นี้เป็นสรุปแล้วเป็นพิมพ์ เป็นเอาเอาแม่พิมพ์วัดระฆังมากดเนื้อบางขุนพรหม ก็เลย ก็เลยเป็นพระบางเนื้อบางบางขุนพรหมแต่แม่พิมพ์ของวัดระฆัง ชอบหน้าอกอย่างไร หน้าอกเขาใหญ่ล่ำบึกเลย เนี่ยคล้ายพระทองพระอู่ทองคล้ายๆ แขนอันนี้เขาพิมพ์นี้มันแขนหักศอกเนี่ยโอ้โห หาดูยากจริงๆไม่มี มันจะเก็บไว้ได้แค่สององค์เนี่ยมั้ง ไม่มีหายาก พอพอกระถานแซมฐานแซมก็หายาก แม่พิมพ์ของสมเด็จ แม่ พิมพ์ สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย ที่ผมผ่านผ่านตาผมมานะ เป็นพิมพ์ใหญ่อะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวเลยอะแต่ว่า มีหลายพิมพ์แม่พิมพ์ใหญ่มีหลายพิมพ์นะ ผมผ่านผ่านตามาประมาณที่เห็นมันมัน สักสามสิบ สามสิบกว่าองค์ได้สามสิบกว่าพิมพ์ แต่เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์คล้ายๆ เป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ย มีหลายบล็อกอ่ะ หลายบล็อกแม่พิมพ์อ่ะโดยมากก็จะเอามา จากวัดระฆังอ่ะ ที่เอามากดพิมพ์ ที่เอามากดเนื้อพระที่ทำที่บางขุนพรหม ไม่ใช่น้อยนะเป็นที่เป็นพิมพ์ใหญ่ แม่พิมพ์เยอะจริงๆพิมพ์ใหญ่ ผมเห็นก็ประมาณสามสิบกว่าพิมพ์ที่ผ่านๆตามา ก็มีเก็บไว้บ้างเป็น ไม่ ที่ไม่ได้เก็บไว้ก็มีที่เก็บไว้ก็พออ่านได้ที่ไม่ค่อยสวยผมก็ไม่ค่อยเก็บไว้เก็บสภาพสภาพสภาพดีๆไว้ ให้ลูกให้หลานดู บ้าง สรุปแล้ว พระพิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่ บรรจุกุ ที่บางขุนพรหมวัดบางขุนพรหมเป็นพิมพ์เป็นพระกุใหม่ ตีเป็นพระกุใหม่เป็นพิมพ์พิเศษ เขาเรียกว่าพิมพ์พิเศษแขนหักศอก เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานแขนหักศอก พิมพ์ใหญ่พระประธานก็มีฐานมีมีอาสนะรองนั่งตามแขนหักศอกผมเคยเห็น ผมเคยเห็นที่วัดระฆัง ของวัดระฆังมีพิมพ์เนี้ย ก็เลยแน่ใจว่าองค์นี้แม่พิมพ์ของวัดระฆัง ก็สรุป สรุปแล้วก็เป็นองค์ที่สวยงามองค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าว่างๆตอนไหนก็จะเอาพิมพ์ใหญ่ ที่ ที่มีหลายๆแบบมาของบางขุนพรหมนี่ กุใหม่เนี่ยจะมาไล่ให้ดูอีก วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ก็ <coughs> ขอให้ กด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ด้วยคราวหน้าผมจะได้หา พระสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่ มาให้ชมกันอีก ถ้าผู้ใดสนใจ ก็โทรศัพท์ มาตามเบอร์ข้างหน้าได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ เอ้าตัดไปแล้ววันนี้